เมื่อกี้นี้ Goodbye Thailand
อืม
เขาว่าไงนะพี่อุ๋ย กลับไปมีงานทำใช่ไหมชีวิตดีมีความสุขไม่ต้องพึ่งละไทยเพราะเขากดขี่ข่มเหง
มีงานทำ อืม อืม
รังแก ล่าสุดกองกำลังบูรพาร่วมกับเฉพาะกิจอรัญญประเทศและกองร้อยทหารพรานที่ 1201 รวบตัว
ครับ
4 แรงงานชาวกัมพูชาลักลอบเข้าประเทศไทยผิดกฎหมายค่ะ
อืม
ถามว่าเข้ามาทำไม
เออ
ผู้ต้องหายอมรับความเป็นอยู่ที่บ้านเกิดลำบากไม่มีรายได้และขาดโอกาสในการทำงานค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
นี่ไง
คุณเซนรู้ไหมเนี่ย
หยุดหยุดหยุด คนไทยหรือกัมพูชาครับ กัมพูชาจะไปไหนครับ มากันกี่คนครับเจ๊ สี่คน มาจากไหนครับเนี่ย
ทหารไทยเราพูดดีนะมีครับทุกคำเลยเอาหยุดเลยครับคุณชาวกัมพูชาครับมาจากไหนครับเนี่ย
อืม
วันนี้เลยนะคะ20 สิงหาคมค่ะทหารออกลาดตระเวนบริเวณบ้านดงงูที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเจอแรงงานชาวกัมพูชา4 คนเป็นผู้ชาย1ผู้หญิง3เดินเท้ามาจากฝั่งกัมพูชาค่ะ
อืม
ไม่มีใครมีเอกสารเข้าเมืองเลยเขาบอกว่าเดินมาจากจังหวัดบันเตียเมียนเจยตั้งใจเข้ามาทำงานซ่อมรองเท้าที่ตลาดโรงเกลือนี่ถึงขั้นยอมเสี่ยงตายเข้ามาเลยเพราะ ถ้าอยู่บ้านอ่ะอยู่บ้านเกิดอ่ะตายแน่ลำบากไม่มีรายได้ขาดโอกาสในการทำงาน
อืม
ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาเคยทำงานในตลาดโรงเกลืออย่างถูกกฎหมายด้วยนะแต่หลังเหตุปะทะไทยกัมพูชา 24 กรกฎาคมเนี่ยก็ต้องกลับประเทศเพราะก็กลัวไม่ปลอดภัย
อืม
พอกลับไปแล้วโอ้โหงานก็ไม่มีทำเงินเก็บก็ร่อยหรอหมดลง รัฐบาลกัมพูชาเปิดให้ลงชื่อหางานไหมก็เปิดแต่สถานที่ทำงานอยู่ไกลและค่าแรงก็ได้น้อยกว่าที่ไทยหลายเท่าเลยตัดสินใจลักลอบเข้าประเทศไทยโดยว่าจ้าง ชาวกัมพูชา เป็นผู้นำทาง 2,000 บาทต่อคนพาข้ามมาฝั่งไทยแต่ถูกจับได้ซะก่อนค่ะ
อื้อฮือ
อ่าเดี๋ยวนี่อะไรเดี๋ยวจุ โจรไทยมอเนี่ยเจอมาถวย
ធ្វើការ
เจอกา
ចា
ทางน้องเมียนกาเถอะ
មានដែរតែនៅឆ្ងាយ
อ๋อไม่มีงานทำถึงจะมีก็ไปที่ไกล ทาง รัฐบาลทางกัมพูชาเนี่ยยีจุยอยู่ครับตอนไงกี่
អឺ
อ่อยรอบตัวเองนะ
គេជួយរកការងារឲ្យធ្វើ
อ๋อ
តែ
รัฐบาลนะ
ពួកខ្ញុំមកបានទៅចុះឈ្មោះ គេ
อ๋อ เขาช่วยแต่ไม่มีงานให้
ចេញទៅ ចា แล้วក៏ទៅផ្ទះ
อ๋อก็เลยอยู่แต่บ้าน
អត់បានទៅផ្ទះ ចា
โอเค
นี่แค่วันนี้นะคะเมื่อวานมีอีกค่ะทุ่ม
อืม
45 นาทีก็รวบแรงงานกัมพูชาอีก6 คนผู้ชาย3ผู้หญิง3ลักลอบเข้ามาที่บ้านดงงูเนี่ยแหละที่เดิมเลยค่ะ
โอ้
ไม่มีหนังสือเดินทางภูมิลำเนาอยู่ที่ปลอยเปต ให้การบอกแต่เดิมเนี่ยเขาค้าขายเสื้อผ้ารองเท้าและสินค้าเบ็ดเตล็ดอยู่ตลาดโรงเกลือก็เคยเดินทางเข้าออกผ่านด่านถาวรบ้านคลองลึกโดยใช้ Border Plus ก็เข้าออกถูกกฎหมายนั่นแหละ
อืม
แต่หลังเกิดเหตุความไม่สงบตั้งแต่ 24 กรกฎาคมค่ะก็เลยต้องกลับไปกัมพูชาเพราะว่ากลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
อืม
ทุกคนให้การตรงกันว่าระหว่างอยู่กัมพูชาไม่มีรายได้เลย
อืม
ก็เลยรวมตัวกันจ้างผู้นำทางชาวกัมพูชาคนละ 3,000 น่ะ
อา
เพื่อพากลับเข้ามาทำงานที่ตลาดโรงเกลือแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ทหารพรานตรวจพบแล้วก็จับกุมเอาไว้ส่วนผู้นำทางหนีไปแล้วค่ะ
เข้ามาทำอะไรกัน รู้ไหมว่าฝั่งไทยอ่ะเขาจับคนลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
รู้ครับ
รัฐบาลฝั่งกัมพูชาได้ช่วยเหลืออะไรไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
รัฐบาลได้จัดหางานให้ทำไหม
ไม่ได้หางานให้ทำครับ
อยู่ฝั่งกัมพูชาลำบากไหมและมีเงินใช้ไหม
ที่ฝั่งกัมพูชามันลำบากครับมาหาเงินอยู่เลยครับ
โอ้ยตายแล้ว
เนี่ยอะ
อุ๊ยแล้วนี่ Goodbye Thailand
Goodbye Thailand
อยากให้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตได้ฟังเหลือเกิน
รู้ไหมว่าฝั่งไทยอ่ะเขา
ฮะ
เนี่ย
นี่พูดอย่างนี้จะไปหาว่าผู้นำของเขาโกหกเหรอ
จับคนลักลอบเข้าเมือง โดยผิดกฎหมาย
ฮุนเซนเขาจะโกหกเหรอว่ากลับไปแล้วมันมีงานทำแล้วไม่มีอย่างนี้เหรอ
รัฐบาลฝั่งกัมพูชาได้ช่วยเหลืออะไรไหม
ฮุนเซนไม่ได้โกหก MV โกหกเฉยๆค่ะ
รัฐบาลได้จัดหางานให้ทำไหม
<chuckles> โอ้ดูดิ
หางานให้
หนีเข้ามาทุกวัน
มาทุกวันจริงๆ
อยู่ฝั่ง
ก็ด่
แล้วไม่ใช่แค่นี้
กัมพูชาลำบาก
านปิดเข้าไม่
นะ
ไหมและมีเงิน
ได้ไง
ใช
ใช้ไหม
ก็ต้องมาทางช่องทางธรรมชาติไง
่ ถูกแล้วทั้งหมดเนี่ยเข้ามาผิดกฎหมายโดนจับก็ส่งตัวไปสภ.
เข้ามาทำอะไรกัน
คลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เดี๋ยวถูกผลักดันกลับไปอยู่ดีอะค่ะ
อืม
นี่ไม่ใช่แค่ชาวกัมพูชาที่แอบลักลอบข้ามมาฝั่งไทยนะ
รู้ไหม
ครับ
คนไทยลักลอบข้ามแดนก็มี
ว่าฝั่งไทยอ่ะเขาจับคนลักลอบเข้า
อืม
คือถูกชวนไปเปิดบัญชีม้า
เมือง โดยผิดกฎหมาย
เมื่อวันนี้เหมือนกัน 11 โมงกองกำลังบูรพาร่วมกับเฉพาะกิจอรัญญประเทศแล้วก็กองร้อยทหารพรานที่
อา
1204 ร่วมกับหน่วยเคลื่อนที่เร็วออกลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนสระแก้วเจอผู้ชาย2คนลักลอบข้ามคลองน้ำใสเข้าสู่ฝั่งกัมพูชาเจ้าหน้าที่พยายามสกัดแต่ทุกคนก็ทั้งสองคนเนี่ยกระโดดลงน้ำว่ายน้ำหนี
อืม อื้อฮือ
แต่สุดท้ายว่ายย้อนกลับเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็ซ่อนตัวในพุ่มหญ้าก็ถูกจับได้อยู่ดีนะคะ
อืม
เบื้องต้นเป็นคนไทยมาจากปทุมธานี จะลักลอบข้ามแดนไปกัมพูชาเพื่อรับจ้างเปิดบัญชีม้าโดยจะได้รับค่าตอบแทน 5,000 บาทต่อการเปิดบัญชีสำเร็จ1บัญชี อะอย่างนี้ก็สมควรโดนไหม
อืม
นี่ก็สมควรโดนหรือจริงๆควรปล่อยเขาไปกัมพูชาเลยดีไหมเนี่ย
อันนี้คนไทย ไปทำงานอยู่ฝั่งนู้น ใช่ไหม
อยู่นี่แหละแต่ว่าเขาจ้างไปเปิดบัญชีม้าเลยจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อเปิดบัญชีม้าไง
ยังจะไปอีกเหรอ
ยังจะไปอีกนี่ไงมันน่าปล่อยให้ไปไหมเนี่ย
เออ แสดงว่าฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่อะสิไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย
ก็เนี่ยคุณผู้ชมถามเลยว่างานที่รองรับที่กัมพูชาเนี่ยเป็น call center หรือเปล่า
อืม
แล้วถึงว่าไม่ยอมช่วยให้ความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์เลย
ทุ่นระเบิดก็ไม่เก็บ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ภาพเห็นๆนะฮะว่าตกลงไปอยู่ที่นู่นแล้วมีงานทำจริงหรือเปล่า
ค่ะ